Summoners War Thailand Official เปิดช่อง YouTube ใหม่แล้ว อย่าลืมไปติดตามกันนะครับ โอเคครับผมก็อยู่กับผม Holyz เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ มาเริ่มต้นซีรีส์หอเฮลประจำเดือนพฤศจิกายนกันนะครับ ก็เดือนนี้จบ rank หกนะฮะนี่ฮะ อันนี้ผมจบ rank หกนะเดือนนี้ก็จบวันแรกเหมือนเดิมนั่นแหละฮะก็ มาหอรีปุ๊บเล่นเลยนะครับ ก็ ยังสู้ที่หนึ่งไม่ได้อะเร็วเกินนะอ่ะจบชั้นจบที่หกนะครับก็ เดือนนี้มีชั้นใหม่หนึ่งชั้นนะครับ แล้วก็ มีชั้นที่โผล่มาเป็นครั้งที่สองนะครับ ก็คือชั้นที่สี่นะฮะ กับชั้นที่ห้าเป็นชั้นใหม่นะครับอ่าวันนี้มาเริ่มชั้นหนึ่งกันนะครับ อ่าไลมะนะครับ ก็ เป็น Oracle ห้าตัวเลยนะครับมี Oracle แสงเป็นบอสนะครับ แล้วก็ลูกน้อง Oracle ลมสองตัว แล้วก็ Oracle น้ำสองตัวนะครับรวมกันเป็นห้าตัวนะครับ เงื่อนไขการทำสามดาวนะครับ ไม่สามารถรี skill ได้นะครับ และ skill ติดตัวหรือว่า passive จะไม่ทำงานนะครับ ทีนี้ทีมที่ใช้นะครับ เป็นทีมนี้นะฮะก็ ยืนพื้นอยู่สามตัวเดิมนะครับ หัวน้ำกริฟฟอนไฟโฮมูลมืดนะครับ แล้วก็ เพิ่มเป็น อ่า เพิ่มเป็นพาราดินแสงนะครับ พาราดินแสงนะฮะ อ่ะเพียงแค่อ่ะผมเอาร่มน้ำออกไปก่อนนะเพียงแค่สี่ตัวนี้นะครับเพียงพอต่อการผ่านชั้นนี้แล้วนะครับคือ เราจะมี freeze slow หมู่มีลดเกจมีการซิ่งหมู่มีโฮมูลมืดคอยรี skill ให้เพื่อนมีโฮมูลมืดคอยเกาะแตกนะครับแล้วก็พาราดินในการ provoke นะครับแค่นี้ ก็เพียงพอต่อการผ่านแล้วนะครับส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยใส่อะไรไปก็ได้นะจะเป็นร่มน้ำผู้กันลมโพไซดอนน้ำหรือตัว skill หมู่ตัวอะไรก็ได้ที่ทำให้ ตัวของคุณเนี่ยเล่นง่ายนะครับสามารถ สามารถดีไซน์ได้เลยนะฮะก็คืออะไรก็ได้ที่ทำให้เล่นง่ายนะครับสามารถใส่ได้ทั้งหมดนะครับ อ่ะอันนี้ผมเลือกใส่เป็นร่มน้ำนะครับเพราะว่ามีเกาะแตกหมู่มีฮิวช่วยนะครับก็ ก็ทำให้เล่นง่ายนั่นแหละฮะอะไรก็ได้นะฮะ อ่ะโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับทีมที่ใช้นะครับเป็นทีมเดิมเลยไม่ได้แก้อะไรนะครับ อ่ะ rune นะครับ Violent มั่วนะครับ หรือ Violent Focus นะครับ Speed เอช พี เอช พี นะครับ อันนี้ก็ถึกๆ เร็วๆ แล้วก็มีแม่นยำนะฮะส่วน Artifact ก็ใส่แม่น skill สามเพิ่มเข้าไปนะแม่น skill สองแม่น skill สามใส่เพิ่มเข้าไปนะครับ จากค่าแม่นยำที่ขาดอยู่นะครับ กริฟฟอนไฟนะครับ ก็เป็น Violent Focus นะครับ หรือ Violent Blade ก็ได้นะ ก็แล้วแต่ rune ที่เรามีนะครับ Speed Crit Dam เอช พี นะครับ ก็มีเลือดมีมี speed มี crit rate แล้วก็แม่นยำนะสี่ค่านะครับ ที่ต้องเน้นนะครับ ส่วนค่าอื่นก็ตามที่ทำได้นะครับ อ่าอันนี้ร่มน้ำนะครับ เป็น Violent View นะครับ Speed เอช พี เอช พี นะครับ ก็เลือด สองหมื่น speed หนึ่งร้อยหกสิบสอง นะ จริงๆ ถ้าใครใช้ ไม่ต้องทำ stat ขนาดนี้นะครับ สามารถใช้ได้นะฮะ หรือจะเป็นพวกวูฟก็ได้นะวูฟน้ำอย่างเงี้ย หรือว่า skill หมู่อื่นได้หมดเลยนะตามที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ โปรมันมืดออกเป็นตัวสุดท้ายของทีมนะครับ เป็น Violent Focus หรือ Violent มั่วก็ได้นะครับ อันนี้เป็น สาม เอช พี นะ สาม เอช พี ออกเป็นตัวสุดท้ายของทีม แม่นประมาณ สี่สิบห้าสิบ แล้วก็ไปใส่แม่น skill สามจาก Artifact เพิ่มเอานะครับ เพื่อให้มันกด skill สามแล้วติดนั่นเองนะครับ อ่าก็เน้นไปที่ความถึกอย่างเดียวนะครับอ่าสุดท้ายพาราดินแสงนะครับ เป็น Violent Energy นะครับ ก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะ ก็เป็น Speed เอช พี เอช พี ถึกเร็วมีแม่นนะครับ ก็แม่น ห้าสิบสอง แล้วก็เพิ่มแม่นจาก Artifact ฝั่งขวานั่นเองนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ ชั้นนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นชั้นที่ง่ายแล้วนะฮะ เพราะว่ามันวนๆมาเหมือนเหมือนเดิมนะครับ มันก็เลยทำให้ เราคุ้นเคยกับมันเป็นอย่างดีนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปลุยกัน